ป๊าดผู้ใดนั่นนะมาขายของพี่น้อง ผู้ใดเนาะขี่จักรยานมาน่ะนะคุ้นคุ้นหน้าแท้เนาะเพิ่นสิปึกเจ้าติโอ้เพิ่นสินางเอกตัวเนี้ยโอ้ยบัดได้แท้นางเอกเก่าข่อยนี่เอง
นางเอก
โอ
ขายอะไรจ้า
ค่ะขาย้ในบัวจ้า
ถุงเท่าไหร่จ้า
ถุงละสี่บาทจ้า
ถุงสองบาทเหรอ
จ้า
โอ้ เอาบ่น้อง
โอ้ ป๊าดนางเอกเจอนางเอกบัดนี้ เอาจะถาม
ถุงละสองบาท
จะถามเจ้ากระซื้อติล่ะ
เอ้ยเศรษฐีภูบาทหนึ่งก็บ่ติดถุง
ถุงละสิบบาทจ้า
ปา อันยายจะไปเอามาได้ใส่น่ะนะ
เอามาจากจักราชจ้า
เม็ดบัวค่ะเม็ด
เอามาแต่จักราช
จ้
บัว
ไปหามาไกลแท้
า
เจ้าก็ไปหามาไก่เจ้าไปใส่มาข่อยถามแหน่เดี๋ยวเจ้าหายไปใส่มา
ไป ไปตัดอ้อยมาจ้า รับจ้างมาจ้า
โอ้รวยบ่นี่รวยมาบ่
บอจ้า
ปาด
ไปหารับจ้างก็ได้เม็ดบัวลวงมาขายถุงละสองบาทสองบาทเสาะสี่ถุงก็สิบบาท
สี่สี่ถุงกับสิบบาท
จ้า
มันแมนบ่มันแมนเขาขายถุงละสิบบาทเตะ
เอาบ่ได้มันแพง
เอาก็เลยขอซื้อก็ถุงละสองบาท
จ้า
ไผเขาจะขายให้เจ้า
เขาขายให้แล้ว เข้าใจบ่
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออ เดี๋ยวสัมภาษณ์แหน่ไปอันเป็นยังไงไปตัดอ้อยเมื่อยบ่
เหนื่อย
อันนี้เขาตัดแล้วเหรอเตะ
ตัดแล้วเลย
อ๋อ
ตัดแล้วแล้ว
แต่ชีวิตตัดอ้อยมันก็เมื่อยคือว่าแหละเนาะ
เหนื่อย แดดก็แดด
อืม
เก็บเป็นลมนะมื้อนั้นโอ้
บ่ตาย
ติ
ตายอื้อ
แดดเนาะ
โอ้เกือบเป็นลมเลยติยายป๊า
มันแดดนี่แฮงเดดจนโอ้ย
ด ติ
จนบ่ได้ตัดสองมือบ่สำบาย
บ่สำบาย
ได้เรียน
อืม
เจ้าก็สู้ชีวิตคักเนาะ
ที่ได้ไอ้ ลำโพงมาเล่นเนาะลำโพง
ถ้าบ่สู้กันได้ลูกล่ะ ลูกเรียนน่ะ
อ๋อ
อืม
ลูกก็เรียน
ลูกก็เรียนอีก
น้ำเย็นไม่ได้มีคือน้ำธรรมดาเนี่ย
อืม
ขึ้นมสี่แล้วเฮงเพอันเลย
แต่บ่มีน้ำแข็งแต่แต่มากินน้ำแข็ง
ติ
โทรไปขอสองพันก็โอนมาให้ลูก
ขึ้นมสี่แล้ว
เรียนต่อมสี่เป็นลำไม่ม่านนี่
โอ้อดเอา อดเอา
น้ำก็พื้นแล้วเย็น
อดเอา
โอดเอาตัว
อืม
ไปซ่องหารับจ้างอีก
อดเอาเพื่อลูกเนาะ
จ้า
จะจมหยังยาย
ต้มนั่นแหละไปหายอดไม้ก็บ่ได้ ได้ก็ได้สองสามอัน
ได้ก็ได้สองสามอัน
ได้มาพอเขาขายในบัวหลวงนะ
ติ
ไปจังได้มาจังได้ ไปเอามาแต่ทางได้
เอามาจากจักราชมูล
คือว่าแจกแน่
แจกอยู่สายเขาก็เพิ่งมา
เอาให้กินชู่ๆบ่ได้บ่
อันมื้อนั้นปะไอ้
แม่ยายจอยก็บ่มีเงินนะขอจักทุ่งบ่ได้บ่
เห็นกับหา ซื้อไม่ใหญ่จ้อยเลย
จ้า
เออค่อยกันบ่มีตังค์คือกันค่อยก็ได้
บ่มีตังก็บ่ต้องเอา
เออ
แจกพี่น้องกินชู่ๆ
หนอเออ
เออ พูดกันให้เข้าใจกัน
ใจก็เออ
ว่าอันปลาล้อกินของเขาเหรอวะเนี่ย
บ่ได้ปลาเลาะว่าอีหลีล่ะ
โอ้ยลี่ติ
จ้า
โอ้ยลี่ติ
เมาอีหลีติ
จ้า
โอ้ยไม้ละนางเอกไม้ละพี่น้อง
เมาอีหลีเลย อำมัวกูหากู
นางเอกมากละ
เอาบัวจ้าบัวบัว มากินบัว กินบัวกันไหม
กินจ้ากิน
นี่ใครมา
แล้วไปขายในบัวกันเด้อ
บ่ต้องไปขายบ่ได้ดอกขายบ่ได้ก็แจกพี่แจกน้องแจกลูกแจกหลานกินให้มันเบิดเลย เข้าใจบ่นี่เว่า
เข้าใจก็ก็ต้อง
ไม่ต้องไปขายมันแดด
ก็ต้องไปขายเฮ้อบ่อนขายไว้
อันนี้เว่ากันง่ายๆ
เจ้าก็เว้ามา
กะเว่าแล้วๆนี่สิบห่อเอาห้าบาทเนาะ
ค่อยไปเอาซะค่อยก็บ่มีเงินจักบาท
คนกะบ่อันยายจ้อยกะบ่มี
ค่อยก็บ่มีคือกันค่อย
มีอยู่ห้าบาทเอาบ่
ค่อยมาจะจักรลาดพูนค่อย
จากอาลาดมาตัดอ้อยก็รวยอ้อย
บ่รวยดอ
รวย
ก
สิบห่อห้าบาทคันบ่เอาสิบห่อห้าบาท เจ้าก็ขายบ่ออก แม่นบ่ก็น้อง
ขายออกขายออกกินแล้วเขาก็ไป
ไปเรื่อยๆคือรถแองบ่
ไปเรื่อยๆ เออ ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนี่แหละ
โอ้
ถ้าบ่ได้ขายก็บ่ได้เงิน
บ่ต้องไปขายดอก
เนาะ
เอาไปให้ลูกให้หลานกินเด้อคันได้ห้าห่อสิบบาทนี่ห้าบาทก็เอาอยู่
จ้า
เอาสิบถุงห้าบาทเนาะ
เสียถุงห้าบาท
จ้า
โอ้
เอาสิบถุงให้ห้าบาท
ย เอากาวะต่างมาพร้อมอ่ะ
ตั้งอยู่ในลูกพี่บุญ
บ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยวเด้อโอ้อันเสื่อน
ได้ ไอเล่นเออ
ปาดพี่น้องพี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่
อืม
พ่อซื่อๆเด้อบ่มีตั้งให้ดอก
ปาด ปา
ไปก่อน
ดปา
เดี๋ยวให้น้องสาวเอาให้
ด
จักห่อจักห่อนี่
สี่
สี่ห่อโอ้ยเอาเมดนี่นาวเจ็ดบาท
สิฮ
บ่อีลาเจ็บมาเจ็บมา
เอา อย่าต้องบอกว่าเมดนี่ฉันต่อให้เมดนี่นะเจ็ดบาทเนี่ยเมดตะกร้าเนี่ยที่ให้มันเนี่ยที่ให้มันนี่
เออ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 ให้บ่ให้บ่ฮะ
เออเมดตะกร้าเนี่ยเจ็ด
เบิด
อัน
บาท
ตะกร้าเจ็ด
เดี๋ยว
เจ็ดบาท
บาทเนาะ
ต่อราคาอย่างดีนี่
ต่อ
เออ
นึกนึกว่าจะมีเงิน
ราคาเนาะ
เออ
จิมาเอาเงินกับลูกพี่บ่นะ
มีเงินบ่ล่ะ
บ่มีเอากับลูกพี่ปีหน้าจะเอาเด้อไปก่อน
เออพี่ได้ไปเลยเออ
เมดตะกร้าเนี่ยเจ็ดบาทเห็นไหมเนี่ย
เออเจ็ดบาทเออ
โอ
เจ็ดบาทเอ้อ
ยคักแล้วคักแล้ว
ตากหลายไม่ย้ายจ่อยกูไม่ย้ายจ่อยกู
เอ้ย
เฮ้ย
อันบ่มีเงินเนี่ยเขาก็กล่าวเนาะแม่ยายจอยพี่น้อง
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยคักแล้วบัดนี้
ดีกว่าสิไปย่างตากแดด
ดีดีกว่าโอ้มันดีกว่าสิไปย่างตากแดด
จ้า
อ๋อแดดร้อน
จ้า
โดนโหนเออ
โอ้
คากหลาย
เจ็ดบาทเอาเถอะมันหายาก
ดี
เพื่อที่ได้เทือละบาทเทือละสลึงเนี่ย้
โอ
แล้วคิด
ก็เลยให้เจ็ดบาท
ค่อยถามค่อยถามแม่เจ้ามาแต่ไสเนี่ย
บ้าแต่บ้านน้องหัวช้าง
มาแต่บ้านน้องหัวสร้าง
ป้าหายอดไม่ก็ได้สองสามอัน
ตี
จ้า
นายยันไม่ได้ซ้อมอาจารย์ปั้น
แก แกรู้ไหมนี่เมื่อตะกร้านี่ แก แกขอค่าเจ็ดบาท
จ้า
แล้วแกคิดไหมว่าเขาแกะแต่จะได้แต่ละเม็ดทำนี่แกคิดไหม
ขายบ่นี่ขายบ่
ขายกินให้ถุงจักบาทล่ะค่อยก็บ่มีเงิน
ตกใจ
เบิ่งก่อน ให้นับเบิ่งทุ่งมันมีจักทุ่ง
เออ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองทุ่งแม่ยายจ้อยยังให้ห้าบาทเอาบ่ หาก็หายาก
โอ้ยข้อยก็ไปหาก็บ่หายากดอกใบบัวน่ะ
ปาดไม่ไงจ้อยไปเอาใจ
ก็ไปหาเอาอยู่ป่าพู้นแหล้ว เจ้าก็สงสารข้อยบ้างข้อยก็บ่มีเงิน
ก็สงสารอยู่ยายจ้อยก็บ่มียังเงินบาทหนึ่งสองบาทที่ห้าซื้อมาเขียวก็บ่มี พี่น้องเอ้ยสงสารยายจ้อยแน่ ที่ซื้อไปฝากลูกฝากหลาน สงสารมัน
เอาจักบาทล่ะนี่
แม่ยายจ้อยจะให้หาบาทเนาะ
เออห้าบาทเก่า
เออเว่ากันให้ถือกันเด้อ
เออ
อย่ามานำเอาคืนเด้อ
บ่น้ำดอก
เดี๋ยวที่ขี่รถไปย่างเอาดอกบ่ได้ขี่รถบ่มีรถ
เออค่อยก็บ่มีเขาก็เลยเออลดให้ห้าบาทก็เก่า
จ้า จ้า
พอดีเอาไปให้ลูก ลูกสาว
เออห้าบาทก็
ช
โรงเรียน
กินบ่เบิด
ี วิตเด็ก
เอาไปให้ลูกโรงเรียนจ้ะ
นาบัว
เออ
ปวดหัว มาเจอแม่ยายจอยแกต่อ สิบถุงห้าบาท แม่แทบจะขาดใจตาย หามาแถมเหนื่อยยากกายกว่าจะได้
บ้านฮอนแดดฮะ
ยาย
ไปบ่ปวดหัว
ค่อยก็มีการเขาก็แล้วตัดออกแล้ว
ข่อยถามนะเจ้าสิต่อราคาเขาอีหลีติเนี่ย
ตอนตัว
อืม
ว้าเจ้าก็ใจหลายใจดำแท้ยาย
บ่ได้ใจได้ใจดำดอก คนบ่มี
คนบ่มีจะฮู้ว่าเพื่อเขาจะหาได้เนี่ยฮู้บ่
หาบ่ได้ก็จ้างเขาเพิ่นยังหนุ่มยังแน่น
เนี่ย ยังนมยังแน่นก็สร้างแล้วเพื่อเขาจะหาได้เนี่ยบ่แน่เมื่อยก็เมื่อยเห็นบ่เนี่ย
ก็จะเอาไปแจกลูกแจกหลานกินนะน้องเอ้ย
โอ้ ให้เขาห้าบาทเองตี
จ้า
บาทพี่น้อง
สงสาร
เบิ่งเขาขายถุงละสิบบาทเบิ่ง
สงสารติ
จ้า
บาท
สิบบาทเด้อเนี่ย
สิบเอ็ดถุงห้าบาท
เออสิมา
แม่นั่นตัว
คิด
ต่อเขาคักเขาแหน่แท
คิดเห็น
ก็
้
บ่
จังสันแหละ
คิดเห็นบ่กว่าเขาจะได้แกะเม็ดและเข้าขนาดนี้
อืม
เพื่อที่แกะ
อืม
นี่นะ
ได้เนาะเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันนางแกะกินว่ะ ติ
จ้า
โอ้
ก็ให้แม่ใหญ่จ้อยก็สงสารแม่ใหญ่จ้อยเอาไปตำปูน
บ่เหลือ บ่เหลือโตติ
จะไปตามปน
จ้า
จะฟักบัวเนี่ยไปตามปน
จ้า
มันตำได้นี่
โว้
ตำได้
ตำส้มได้
เอาไปต้มแล้วก็เอาไปซุป
เอาตามตามได้เลยติยาย
ตำส้มได้
คือบักหมี่
อันนี้เรื่องจริงติเนี่ย
เรื่องจริงตำส้มตำใส่หมูแดงอร่อยจ้
โอ
ตำ
า
้
คือซุปบักหมี่แน่
ต
โอ้
ี
ยก็ท่าเถอะ
เข้าท่าคันบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง
อืม
นี่เขาเรียกของแท้
ก็ได้
ของแท้
ของแท้จริงๆเลย
โอ้นี่ของแท้จริง
เออ
ๆ
ของแท้
ของ
เลย
ตัวนี้
แท้
จ้า
โอ
เออ
เออ
ต้มเปื่อยๆแล้วก็ซุปคือบักหมี่เด้อซอยหอมซอยผักรีผักซีผักคาผักข้าวคั่วข้าวพริกป่งหมู่นั่นแหละ
้ เอ อ น้ำปลาลงปลาใส่ไป
ใส่ใส่มื้อนั้นอันไปเบิ่งหมอลำใส่หมอลำมันลำจังไดยาย
อาทิตย์อาทิตย์
โอ้ย
สาธิตเบิ่งสาธิตเบิ่ง
มันบ่ได้ลำดอก
มัน
มันร้องเพลง
มันร้องเพลงมันเฮ็ดจังได
บ่ฮู้
อ้าว
คนมันไล่มันเต้นพูด
คอยเห็นโอ้นางเอกคนไหนบ้าของพองมันแล้วหอมมีเก๋ฟอดฟอดวะ
อ๋อ เออ
เอ้ ยคอยเห็นไหมคอยโอ
นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
้ย
โตจริงเด้นี่
นี่
ยาย
อืม
โอ้
อันข่อยบอกว่าข่อยย้ำเนี่ยย้ำแล้วนี่อีกว่ามาไล่น่ะเอาไปนะของให้ถือคนเด้อของพระเอกเด้อ
ก็ทูดอยู่ดิ
ข่อยว่าอันมาไล่อัน เอาไปนะไปคล้องพระเอกไปถึงไปถึงปั๊บปูสาดปุ๊บตัวโกงล้ำออกมาไปคล้องปั๊บบ่ฮู้ซ้ำผู้ใดข่อยบอกว่าอย่าเพิ่งคล้องอย่าเพิ่งคล้อง
กับพระเอก.